พาคุณผู้ชมมาสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สวนรุกขชาติน้ำผุดทัพลาวนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าที่มาของน้ำผุดทัพลาวนั้น มาจากการที่กำลังทหารนะคะจากประเทศลาวนะคะ ได้เคลื่อนกำลังพลค่ะ มาตั้งฐานทัพที่นี่แล้วก็ตุนเสบียงนะคะ ก่อนที่จะเคลื่อนกำลังพลไปรบ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงยุครัตนโกสินทร์ต้นๆค่ะ ให้คุณผู้ชมดูสายธารนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าน้ำผุดนะคะ ผุดมาจาก ใต้ดินนะคะ แล้วก็จะไหลไปตามลำธารค่ะ ด้านข้างก็จะมี ต้นไม้นะคะ แล้วก็รากไม้ให้เห็นตลอดลำธารค่ะ จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะที่มากันแบบครอบครัวนะคะ ก็จะพาบุตรหลานมาเล่นน้ำค่ะ เป็นการปิกนิกนะคะ ง่ายๆสบายๆค่ะนำอาหารนำเสบียงมาทานที่น้ำผุดทัพลาวนะคะ ได้ตลอดทั้งวันค่ะ ด้านบนก็จะมีโซนร้านค้า ร้านอาหาร ร้านจำหน่ายของฝากของที่ระลึก มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ ของพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ